อยากได้ Legion Go มากกว่ามันเล่นเกมคอมได้ ไม่ได้อีไม่ได้ตามกูมาตามกูมา
โอ้ยเอ้ยมาที่ ระวัง
ตัวนี้ปั่นยากปั่นนี้ก่อน เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้
เฮ้ย
รวมพลัง
ยของดีหรือเปล่านะเอ้า
เฮ้ยมีโทเทมหมา
พระ
กูเลย
ถอนปะ
เออไปถอนเล่นไปถอนเลยไปถอนเลย
เออกูเอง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 
ไอ้โทเทมมันนี้แน่ๆไอ้นี่แน่ๆแจกกันแน่ๆปากกำบังกันแน่เลย
ปั่นเร็ว
เสียงโมลิ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
กูอยู่ในตู้อย่าเปิดตู้นะไอ้สัตว์กูอยู่ในตู้อย่าเปิดตู้
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
อย่าเปิดตู้อย่าเปิดตู้
เฮ้ย เฮ้ย ยี่บ้าผีปอบไปเนี่ย
เฮ้ย
เอ้า
เอามา
ผี
สวัสดีคร
ไล่กูไอ้เหี้ย
มันไปเอา
ับ
อยู่เอา
เออ
กู
หิวยาวๆเลยหิวก่อนจะมา
กูปั่นก่อน
เอามันตีแล้วตีคนล้มมันไม่ไปมันไล่มันไม่ไปพุ่งคนล้มไว้สัตว์เฮ้ยมันกลับไปสตีนไอ้พวกสตีน มันไม่ฮิว
ว้ามันมามันมามันเอาแล้วมันไปแล้วมันเข้าไปแล้ว
เต็ม
เปิดตู้ กูรอดอีกแล้ว
ไปก่อนละ
ไอ้เบย์ขยะไอ้เบย์มึงโยนเลยสัตว์
ไปก่อนละ เจอกันเลย
ไอ้เหี้ยมึงวิ่งข้างๆตู้มันไม่ตีกูไม่ไปเปิดตู้ไอ้สัสเหลือเชื่อเลย
ไอ้เหี้ย
โอ้ กูช่วยเร็วมากไปเลย
กิดกูแล้วไปหาเครื่องกูไปหาเครื่องปั่นแล้วไปรอช่วยเลยสัตว์
เฮ้ย มันไม่เจอมันไม่เจอ
เฮ้ยนี่ไงเครื่องเจ็ด
ไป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 วิ่งวิ่งวิ่งไป
กูหายไปแล้วไอ้เหี้ย
ซ่อมอยู่ซ่อมอยู่
ชิบหายแล้ว
มันน่าจะอยู่จากข้างล่างนะ
มัน
น้องกู
เจอกู
น้องกู
ไอ้เ
ขาตู้
มันเจอคนตู้
ไอ้เหี้ยขยะไอ้เฮ้ย
เย้
สองรอบไป
มัน มี แทงหลังหลุดมือแล้วมีดหล่นเลย
ไอ้เหี้ยสองชีวิตไอ้เหี้ย
ปั่นยาวๆ
ไอ้ใครอยู่ตู้เลย
ไปปล่อยอัดไปเสร็จสักเครื่องไป
กู เอา
เอา
เฮ้ยพี่ ชิบหาย
เออ
ว่าตอนนี้
นักเทรดนักเทรด
น่าจะยับมันเดี๋ยวกูไปปั่นเครื่องเลยไม่เสร็จกันแล้วกันไอ้เหี้ย
เจะแต่อยู่แล้วกูปั่นไว้เยอะมากอ่ะ
ปัทยากินแน่พี่เสานั่นนะ
อยู่เลยน้องอยู่ไปไกลเลยน้อง
ไอ้เหี้ยมันกลับมาอีกแล้ว
อันนั้นต้องเป็นคิวกูแล้วใช่ไหม
เอ้ยมันไปแล้วมันไปแล้ว มันไปแล้ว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 
เอ๊ะมันต้องเป็นคิวกูแล้วแหละ
เจ็บปั่นปั่นปั่นเออปั่นเลยอย่าสนใจกูปั่นก่อน
มันจะไม่เสร็จอ่ะดิ
เสร็จเสร็จแล้วก็มันก็มาตีมึงเฮ้ยเจ็บมันมาเจ็บมันมาเจ็บมันมาไอ้เจ็บมันมาไอ้เจ็บไอ้เจ็บ
มันอยู่ไหนอ่ะ
โอเคแล้วไปนี่ขอร้องอะไรเนี่ยเบลการแล้วดีเรื่องเงี้ยเนี่ยอย่าอุ้มอย่าเพิ่งอุ้มอย่าเพิ่งอุ้ม ปั่นเครื่องให้เสร็จก่อนไปปั่นให้เสร็จก่อนขอร้องปั่นให้เสร็จก่อนไปเสร็จ
เอไปปั่นเอไปปั่น
จะ
กูเอง
เอไปปั่น
เฮ้ยมาเอาให้เสร็จเอาให้เสร็จทุกคนขอร้อง
กูเองกูเอง มาเจอกูอ้าว นี่ไงหน้าแหก
กูไปลุกเองกูไปลุกเอง
โอเคกูทิ้ง
ขอร้องอย่า
เออไปไปไป
ไปปั่นให้เสร็จกูขอร้องเครื่องเดียวเลยเครื่องนั้นเลย
<laughs> ไอ้เหี้ยมันห่วงเครื่องยังไงเลย
เฮ้ยอิดไปขอร้องอิดไปปั่นให้เสร็จกูขอร้อง
กูแอบอยู่กูแอบอยู่
กูลุกเองได้กูลุกเองได้กูลุกเองได้
เฮ้ยมันเฝ้ากู
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
เอาไงแตะปะ
เอ้ยอย่าเพิ่งลุกอย่าเพิ่งลุกเพื่อนแต่
มา
เอ๊ะ
เอ้ยกูได้ลิ้นแล้ว
เฮ้ยเครื่องข้างบนเครื่องข้างบนกูปั่นอยู่เครื่องใกล้เครื่องใกล้
นี่เครื่องตัวนี้เครื่องตัวนี้เครื่องตัวนี้เนี่ย
หิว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 
ฮิวเปมฮิวเปมไอสัตว์ไอเปมจะตายแล้ว
ฮิวกันเลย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 
ไอ้ยินไปไหน
ว้ายว้าย
โอ้กูรอดเออ เกือบตายแค่เครื่องเดียวไอ้เหี้ย
เลยเลยเอาเลยเอาเลยกูเล่นอยู่เล่นอยู่เล่นอยู่ มันมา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 
เปมมาฮิวมา
make your choice make your choice น้อง
ไปเครื่องนี้ยาวๆนะ
อยู่
อืม
อยู่ตรงไหนกันวะไอ้สัตว์
ปั่นเร็วๆปั่น
ยังไม่
เดี๋ยวกูแตะเดี๋ยวกูแตะ
เร็วๆปั่นเร็วๆเพื่อน
เปมไปช่วยเปมเอ้ยปั่นเนี่ยไอ้ทอย
ไอ้ละ
มาตรงกูมาตรงกู
ไอ้ละไอ้ละไอ้ละ
เปมเราเปมไปช่วยเปมรอช่วยเปมรอช่วยเปมรอช่วยไหนไอ้ทอยมาปั่นกับพี่
โอ้
ไอ้เหี้ย มันหลุดไอ้เหี้ย
เฮ้ยชิวๆดีกว่าไปปั่นให้เสร็จเดี๋ยวก็ได้เครื่องนี้ไป
เออปั่นให้เสร็จเลยปั่นให้เสร็จ
มาแล้วเจ็ด ตามไอ้เปรมอ่ะมันติดใจอะไรเปรมวะ
เฮ้ยทอย ไม่
<laughs>
ช่วยอีกไม่ช่วยอีกไม่ช่วยอีก
อยู่ด้วย
กำลังไป กำลังไปฮับฝู
สวัสดี <laughs> เอาถึงพร้อมกัน
เดี๋ยวเชื่อเลยไปแล้ว
ลูกฮิว ก็เฮียแล้วไปดีกว่า เวง
มันมีเครื่องตัวนั้นเนี่ยผ่านมาใกล้ๆมันเลย
ก็
เ
ไม่ได้ปั่นแล้วดูทรงไอ้เหี้ย
เฮ้ย
ฮ้ยได้อยู่น้องครึ่งหลอด
เจ็บนิดนึง
เดี๋ยวนิดเดียว
<laughs>
เอ๊ะเป็นไหม
เราปั่นเลยนะอิดเราปั่นเลยนะเรายังไม่ฮิวนะเราต้องปั่นเลยนะ
เออ
อิดอะไรกูทอย
เอ๊ะ
เราจะเอาชีวิตรอด
ซ้ายขวาหน้าหลัง
<laughs>
มาอิดมาอิดมาไม่ฮิวไม่ฮิว
โอ้โห
<laughs>
ไม่ฮิวมา
กูทอยกูไม่ใช่อิดไอ้สัส
เด็กเฮียจัด
เอาเหรอมาทอยมา
กูไปละ
เอาเลย
เจอกัน
มึงกินลูกชิ้นไป
เดี๋ยวตามกูมานะเราจะไม่ฮิวนะเรายังไม่ฮิวเลย
ได้ได้ ได้ได้ได้
เราจะไม่หิวเราจะไม่หิวเราจะไม่หิว
เราต้องเร่งทำงานแล้วตอนนี้ต้องเร่งโอทีแล้ว
ไม่ไหนหรอ
ชิบหายแล้ว
ไอ้อยู่กับเปรม
อิดมึงดูเครื่องมึงดูเครื่องอิดมึงดูเครื่องไอ้สัตว์
ไอ้อิดไอ้อิด ไอ้อิด
อิดมาหาแม่มึงเหรอ
มันไม่มามึงชื่อกูดีมันไม่มา
ตามกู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 
เออ
ตามมาอย่าให้เปรมตายเปล่าอ่ะทุกคนตามมาตามกูมาลงดิ่งหัวตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้นี่มา
โดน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 
เดี๋ยวไปเสร็จเราขึ้นเลยแล้ว เร็วเร็วเอาให้เสร็จอย่างน้อย
กูขำ
แก้เกมแก้เกม
เสียสละไม่เสียสละชนะไม่เกิด
มาจังวะ
เฮ้ย
ข้างหลังเปิดข้างหลังเปิดข้างหลังประตูเปิด
เอาไม่ใช่เหรอ
กู ไม่รู้เองกูไม่รู้เองไปเลยไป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  กูไม่รู้เอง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 
โอ้โห
กูลุกเองได้กูลุกเองได้ พอไม่ต้องเชื่อนะเดี๋ยวกูลุกเอง
ไม่ช่วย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 กูปั่นกูปั่น
โอเค
โอ้นิดเดียวไอ้เหี้ย มันไปมันไปมันไป มันไปแล้วทุกคน
ช่วยอิดกูช่วยอิดกูช่วยอิด
สวย
มันเหลือนิดเดียวเอง
อุ้ยพวกเครื่องข้างล่างเพียบเลยแบบไม่มีข้างบนแล้วบ้าง น่าจะข้างล่างกันหมด
เดี๋ยวมันไล่กูมันไล่กูไอ้สัตว์มันไล่กูมันไล่กู
โอเค
อยู่บนเครื่องอยู่บน
ไม่ฮิวไม่ฮิว นี่ข้างล่างข้างล่างเจอเลยตรงนี้ตรงนี้
เฮ้ยไม่หิวไม่หิว
โอเค
happy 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 ตึงตึงตึง
เอ้ยดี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 ไอ้70 แล้ว
เฮ้ย ทำไมไม่ฮิวเราไม่รู้สึกว่าปั่นไฟเร็วขึ้นวะ
ไอ้เหี้ย
อย่าให้ไอเจตายปะอย่าให้ไอเจตาย
70 แล้วไอ้เหี้ยจะได้มาแล้ว
อย่า
เอาไอ้สัตว์ที่เกินไป
อย่า
เอาเลยเอาอีก
อย่างนั้นมึงจะได้บอกมีทางออกทุกคนไอ้สัตว์มันรู้แล้ว
ตัวใครตัวมันไอ้เหี้ยไปแล้วไอ้สัสเฮ้ยแล้วมันเอากูไอ้
แผนมันทัน เอ้เรามาเล่นปั่นไฟตั้งแต่แรกกูเรารอดกันแล้วเนี่ยสัตว์ เฮ้ยหนึ่งคนต้องรอดนะ
ไอ้เอา
ถ้าเราไม่ฮิวตั้งแต่แรกเลยเราก็ได้จบไวกว่านี้สัตว์เลย ไอ้เหี้ยเมื่อกี้อุตส่าห์แบบวัดใจแบบเอาว่ามันจะ หลอกกู
ดีครับพี่ แอบในตู้
แล้ว
มาทำแม่มึงเหรอ
ไอ้เหี้ย เอ้ยมันเซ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 
ไหนพี่ระเบิดแฟลชไม่เห็นใช้อ่ะพี่
มันเซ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 
เฮ้ยระเบิดแฟลชมึงอะไอ้เหี้ย
เฮ้ยมันเซมันเซจริงมันเซจริงไอ้ทอยไอ้ทอยไอ้ทอย
ไม่เปล่าวะ เฮ้ยสวย
ไป
ปาระเบิดแฟลชบ้าน
เออ ต่อมันต่อ
ไปแล้วนะกูครึ่งหลอดกูครึ่งหลอดเพื่อน
อีกมีลูกเองอีกมีลูกเองอีกมีลูกเอง
กูไม่ผ่าน
เอาไปเลยไปเลยไปเลย
กูผ่าน
ไปเลย เอ้าโอเคไม่ได้ลุกอะไรไอ้เหี้ย
ไอ้ทอยหาที่แอบหาที่แอบหาที่แอบมันมีบาร์บีคิวไอ้เหี้ย
ใช่เหรอไม่ไปคิวอีกเหรอ
เออมีบาร์บีคิวจริงไอ้สัตว์
แล้วกูต้องแอบตรงไหนเนี่ยไม่เห็นมีตู้เลย
ตู้
เฮ้ยทันปะ
เดินเลยนะหลังจากนี้เราจะต้องเดิน
โอ้โห
เอ
รอคิว
อ
ท้องเป็นรู
ถึงชอบแล้วบางคนตู้เก่งชิบหายเลย
อืม
มันงัดทุกตู้เลย
ไอ้เหี้ยเสียชีวิตกับเครื่องแรกประมาณ3ชีวิตไอ้สัตว์
บางคนสองรอบเจอสองรอบเลย
เฮ้ยท่อ ไอ้เหี้ยท่อยังหนอ
ไอ้เหี้ย
เว้ย
กูขำ
เห็นว่ามันเป็นคิวจริงด้วยไอ้สัตว์
เออ
โอ้โห
โอ้กูนี่มากับบุญล้วนๆเลย